สวัสดีครับ นะนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาแกะกล่อง tuner นะครับหรือว่าที่ตั้งสาย สั่งจาก แอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆนะครับเป็น Shopee Lazada ของก็ตามสะดวกส่วนใหญ่สินค้าคล้ายๆกันครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันมาจากจีน ก็ต้องรอระยะเวลาจัดส่งเดี๋ยวนี้มีคนเขาสั่งมาขายเยอะก็มีนะครับแต่ผม สั่งชุดเนี้ย ตัวนี้หก หกสิบกว่าบาทมั้งหกสิบสี่บาท นะครับ ก็คุยเรื่อง tuner กันหน่อยนะครับ เพราะว่า channel นี้เป็น channel สอนกีตาร์ tuner นี่มันเป็นตัวสำคัญนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเล่นกีตาร์ต้องมาตั้งเทียบ อ่าอย่างผมเมื่อก่อนพอเล่นวงไม่มี tuner ก็ต้องตั้งเทียบกับพวกคีย์บอร์ด เทียบเสียง นะครับเหมือนคนเล่นดนตรีไทยก็ต้องเทียบกับขลุ่ยอะไรประมาณนั้นนะครับพอเราเล่นกีตาร์บางทีมันก็ไม่มีไงเพราะฉะนั้น อย่างประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอุปกรณ์ตั้งเสียงเนี่ย มันจะมีความสำคัญมากเลยมันก็จะมีตัวเป่า เป่าที่เสียงเป็นโน้ตก็มี นะครับเป่ามันมีสี่รูคล้ายๆขลุ่ยผิวขลุ่ยดินอะไรเล็กๆนะครับให้เราเป่า เทียบ นะครับเป็นเสียงสองบางทีก็ตั้งเทียบกับ อ่าซ่อมเขาเรียกซ่อมเสียงนะครับเป็นเหล็กที่มี แง่งสองแง่งออกมานะครับ ยุคหลังๆผมบางทีก็ใช้เทียบกับเพลงเอา นะครับ เพราะเมื่อก่อน tuner มันจะแพงมากมันไม่ได้หกสิบสี่บาทแบบอันอันนี้นะครับ อันนี้มันหกสิบสี่บาทเมื่อก่อนจะซื้อ tuner ทีก็ ราคาว่ากันเป็น หลักพัน นะครับ หรือว่าหลายร้อยกันเลย นะครับ อ่าเบาๆก็ห้าร้อย หกร้อยอย่างเงี้ยครับ ดีๆหน่อยก็ สองพัน พันกว่าบาทอย่างเงี้ยครับ อย่างเมื่อก่อนผมเล่นแล้วก็เก็บเล่นตีแล้วก็เก็บเงินซื้อของบอส สองพัน กว่าบาทก็ใช้ได้เป็นสิบปี จนกระทั่งมี tuner หลังๆแบบยุครุ่นหลังๆออกมานะครับก็จะมีตัวใหญ่กว่านี้ นะครับยังไม่มีที่แบบหนีบนะครับเมื่อก่อนยังต้องใช้แบบ tuner ก็จะมีตัวรับสัญญาณเป็นไมโครโฟนก็มี นะครับรับสัญญาณไมโครโฟน ให้เราได้รับสัญญาณไป นะครับหรือว่าจะเป็นรูเสียบสายแจ็ค นี่นี่ก็ยังมีแบบนั้นขายอยู่นะครับแต่ว่านักกีตาร์อย่างเราเดี๋ยวนี้ก็ชอบใช้ แบบนี้นะครับซื้อผมซื้อเดี๋ยวนี้ผมก็ใช้อย่างนี้นะ ถ้ารุ่นแพงกว่าก็จะละเอียดกว่าทำอะไรได้มากกว่าแต่ผมว่าแค่นี้มันก็ใช้ได้ทำไมผมมาปุ๊บต้องคุยก่อนจะคุยไปเลยว่ามันใช้ได้เลย คุณซื้อมาคุณก็ใช้ได้เลย นะคุณดูแค่นี้คุณก็ตัดสินใจได้เลย นะครับ เพราะมันใช้ได้จริงอ่ะผมก็ใช้อยู่ทุกวัน ผมก็เลยสั่ง หกสิบมันหกสิบกว่าบาทใช่ไหมผมสั่งทีละหกอันอ่ะ สั่งแบบไม่ไม่ต้องกลัวหายกลัว กลัวพังอ่ะไม่เชื่อก็มีเนี่ย ยังมีเหลือนี่อีกอันนึงติดอยู่ที่กีตาร์ที่ใช้ทำงานอยู่อีกสองอันอย่างเงี้ย สั่งไว้มันหายก็ไม่ต้องกลัวผมสั่งทีละหกอันเลย เพราะด้วยความเมื่อก่อนเราซื้อ tuner ทีละห้าร้อยทีละพันอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ผมก็ซื้ออย่างเงี้ยทีละหกอันอ่ะเราแกะกล่องออกมา ผมจะไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่เพราะว่า ซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีอย่างนี้นะครับข้างใน ก็เป็นปกติอันนี้อ่ะบอกยี่ห้อยี่ห้ออโรมา มันก็ซื้อตามสะดวกนะ ก็ดูร้านที่มันซื้อของออนไลน์ดูร้านที่มันขายมันก็แน่นอนครับ เนี่ยภาษา จีนภาษาอังกฤษ มีวิธีการใช้บอก ไอตัวถูกราคาถูกสด โหมดมันก็จะมีน้อยหน่อย มีปุ่มเลือกอะไรแต่ว่าเราก็แค่ตั้งสายอะ เนี่ยไม่ได้ใช้อะไรมากผมมาปุ๊บแกะออกมามันก็เหมือนกัน เนี่ยครับ มันก็มีพลาสติกติดมันก็ตามสภาพของมันแต่มันไม่มีฐานแถมนะ เรามาซื้อฐานอีกสี่สิบกว่าบาทมันก็จะตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท อย่าลืมว่าสั่งของพวกนี้มันมีค่าขนส่ง นะครับคุณสั่งกี่ชิ้นคุณต้องมาหารต่อตัวไปคุณสั่งแค่ ชิ้นเดียวก็หกสิบกว่าบาทอย่างเงี้ยหกสิบสี่บาทอันนี้ผมไม่ใช้นะ สรุปว่าแกะกล่องออกมามันก็เป็นตัวอย่างเงี้ย เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอเก็บอันนี้ไว้ เป็นตัวสำรองของผม นะครับเวลาเราซื้อมามันก็มีอุปกรณ์ปกติ ผมยังซื้อมาแจกเลยนะเพราะมันถูกอะ่ะ ซื้อมาแจกแบบ เพื่อนนักดนตรีร้านเดียวกันบางที เขาใช้ tuner แบบเก่าอยู่แล้วก็ซื้อมาแจกเลยนะครับนี่เป็น น้ำใจให้แก่กัน ผมปุ๊บเราก็เปิดก็เป็นตัวนี้ปกติครับกล้องมันอาจจะจับภาพ นิดหนึ่งอ่า ถ้า C ก็คือการตั้งแบบ chromatic ตั้งทีละครึ่งเสียงตั้งเครื่องดนตรีอะไรก็ได้ นะครับเป็นเครื่องดนตรีอะไรก็ได้ C นี่คือ chromatic ก็มีโหมดเป็นปกติ G คือกีตาร์ B คือเบส V violin นะครับ U อูคูเลเล่ เราก็ตั้งไปตามโหมดแค่นี้ก็เกินพอ เราอย่าเอาอูคูเลเล่ไปตั้งกีตาร์นะ เพราะว่าเสียงสายมันไม่ครบไงบางทีมันอันมันก็ไม่ออกไอตัวนี้ บางทีหนีบหนีบบางโน้ตก็ไม่ออกเหมือนเบสที่เสียงต่ำจริงๆก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับแต่ผมซื้อมาใช้กับกีตาร์ ตั้งกีตาร์ก็ออกปกติใช้ได้ปกติถ้าไปตั้งสายเบส อาจจะไม่ออกครบทุกโน้ต โน้ตต่ำๆมันไม่ค่อยรับ ในตัวหนีบตัวอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ใช้กับกีตาร์มันพอดีอ่ะหนีบไปแล้วก็ ก็พอดี นะครับก็ตั้งส่วนใหญ่ผมจะตั้งเป็น chromatic ตัว C ไปเลยเนี่ย ซื้อมาเราก็ต้องไปซื้อถ่านมา ถ่านก็ ผมใช้ alkaline เลยสี่สิบห้าบาทก็ตีว่า ถ่านสี่สิบห้า tuner ของผมมาสั่งทีละหกนะ หกชิ้นค่าส่งมันก็จะเฉลี่ยกันไปนะครับ ก็ตกอันละไม่ไม่ไม่เกินรวมถ่านรวมอะไรก็ประมาณร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่เกินนั้นนะครับแต่ใช้ดี นะครับเป็นนักกีตาร์แบบเราท่านท่านซื้อ tuner เผื่อหายไว้หน่อยก็ดี ผมไม่สั่งทีละหกอันเลย สั่งแล้วก็ที่เหลือก็มาใส่ตะกร้ากองไว้ที่บ้าน เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เอาเทียบ หยิบกีตาร์มาตัวนึง อ่ะ หนีบ เนี่ยครับมันก็ใช้ได้ปกติ มันก็ใช้ได้นะ ไม่ต้องดูผมจบก็ได้แล้วก็ไปซื้อมาใช้ได้เลย ก็มันใช้ได้ไม่รู้จะพูด ยังไงอ่ะ เนี่ย ตั้งให้มันตรง ถ้ามันเกินไปทางขวา คือมันเสียงมันสูงไปก็ต้องผ่อนให้มันต่ำ วิธีการตั้งสายก็คือเวลาเราถอยกลับเนี่ย ถอยให้มันเกินไปนิดนึงแล้วค่อยหมุนขึ้นใหม่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ไปลดเวลาเราดีด มันเป็นทริคกันนะผมก็ไม่รู้มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ ถ้าอยู่ตรงกลางเขียว ตรงเดีย เรา น้ำหนักมือขวาเราดีดแค่ไหนเราก็ตั้งแค่นั้นนะครับบางคนเวลาเล่นเล่นแรงแต่เวลาจูนเนอร์ ดีดซะเบาล่องลอยไม่มีชีวิต ดีดให้น้ำหนักปกติเท่ามือเราเล่นนะครับ เนี่ยตรง เนี่ยก็ตรงมันก็ใช้ได้ใช่ไหมหกสิบกว่าบาท ผมนี่จะติดนิสัยเอาหนีบที่หัวทิ้งไว้เลย นะ ก็ใช้ได้ หกสิบกว่าบาทนะครับเดี๋ยวนี้มีมี ร้านค้าของคนไทยเขาสั่งมาสต็อกไว้ เราก็ถ้าไม่อยากรอนานก็ซื้อแบบของคนไทย ของผมสั่งของจีน นะครับ สั่งของจีนหกสิบกว่าบาทสั่งก็ ช่วง ปกติก็ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็มาละ เนี่ยมันก็ใช้ได้เป็นปกตินะครับเราเราโหมดอื่นนะโหมด G มันเป็นกีตาร์อยู่แล้ว กล้องของข้า คิดนานเจ้า นะครับแต่ด้วยด้วยความละเอียด ของการรับอะ ยังไงมันก็สู้ของแพงไม่ได้ จริงของแพงนี่ยังไงก็ดี แต่ต้องแพงให้ถูกที่นะไม่ใช่ว่าร้านขายแพงเฉยๆว่าซื้อเขาขายอันเนี้ยเหมือนยี่ห้อเดียวกันเหมือนเนี้ย ร้านหนึ่งขายสองร้อยอย่างเงี้ย โอ้ร้านที่แพงดีกว่าไม่ใช่เราต้องดูมันของ ยี่ห้ออะไรนะครับ อย่างช่วงที่มันไม่มีไอ้นี่ขายไอ้ตัวหนีบหนีบนี้ พอมีโทรศัพท์มันก็เริ่มมีแอปพลิเคชันในโทรศัพท์แอป Tuner ทุกวันผมก็ยังมีแอป Tuner อยู่ในนั้นแต่ว่า ซื้อดีกว่านะครับซื้อเนี่ยไม่ใช่ซื้อแอปพลิเคชันนะผมซื้อเนี่ยดีกว่า ก็ใช้ปกติก็โหมดอื่นก็ปกติ เวลาจูนเครื่องที่อื่นผมผมก็กด chromatic ไปเลยนะครับ เนี่ยมันมันใช้ได้ อ่ะสรุปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ ผมไม่สนใจจะหนีบไปเลย บางคนแคร์หน่อยก็กลัวมันแบบไม่ค่อยหนีบไง ก็เอาออกผมขี้เกียจ <laughs> ติดไว้ที่หัวเลยไม่เอาออกเลยอย่างเงี้ยแทบจะไม่ออกยกเว้นมันหลุดเอง ไม่ค่อยสนใจเอามันหมดก็เปลี่ยนเอาสะดวกเราว่าเราออกเดี๋ยวเราลืมทำหายอีก ผมมาติดไว้ที่หัวกีตาร์ผมตลอดเลย นะครับบางทีก็เล่นไปด้วยเปิดจูนไปด้วยก็มีนะครับ ยุคใหม่นะครับนักดนตรีก็ได้ใช้สิ่งของที่ มันเป็นนวัตกรรมที่ถูกลง นะครับไม่ว่าเราจะเป็น tuner นะครับหรือว่าสายแต่บางอย่างมันก็ใช้ไม่ใช้ไม่ได้นะครับ ผมเคย เคยซื้อของบางอย่างมาใช้ เคยซื้อสไลด์กีตาร์มาใช้จากจีนอ่ะ มันใช้ไม่ได้มันไม่มีน้ำหนัก ยังไงมันก็สู้ของแพงไม่ได้บางอย่างก็ต้องยอมที่จะใช้ของแพงนะครับ เพื่อคุณภาพที่ดี จริงๆนะครับใช้ของอย่าเห็นแก่ของถูกเราจะเสียใจแต่ว่าที่มาคุยรีวิวเนี่ยอันเนี้ยมันใช้ได้ ผม confirm น่าจะไปดูหลายๆรีวิวก็ได้แต่หกสิบบาทเนี่ยคุ้ม นะครับสั่งมาเถอะใช้ได้เนี่ย แน่นอนกล่องเขาก็เขียน นะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในการเล่น ดนตรีและการเล่นกีตาร์ครับขอบคุณครับ